สวัสดีครับกับเราเพจล้ำหน้ากันแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการล้ำหน้าทาบสถิติรายการที่เอาสถิติของนักเตะโชว์ฟอร์มเยี่ยมในแต่ละเกมนำมาหยิบยกพูดคุยทุกคนรับชมรับฟังวันนี้ขอเสนอ Pedri ยอดแข้งดาวรุ่งเจ้าของรางวัล Golden Boy สองพันยี่สิบเอ็ด เด็กฝึกหัดจากสโมสรบาร์เซโลนาผู้เติบโตขึ้นจากการอยู่ภายใต้การอบรมฝึกฝนจากศูนย์ฝึกแข้งเยาวชนลามาเซียจนได้ดิบได้ดีถึงขั้นก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรบาร์เซโลนาได้สำเร็จ Pedri หนุ่มน้อยผู้มาโดยทักษะการเลี้ยงบอลอันยอดเยี่ยมพร้อมทักษะการผ่านบอลอันเฉียบขาดราวกับว่า Pedri นั้นมียอดแข้งตำนานการผ่านบอลอย่างเนียสต้ากับชาบีสิงสถิตอยู่ในตัวในการพัฒนาที่เรียกว่าก้าวกระโดดยิ่งกว่าใครเพื่อนซึ่งทั้งหมดนี้นั้นถูกหลอมรวมให้กลายเป็นเหตุและผลที่ Pedri นั้นกลายเป็นเจ้าของรางวัล Golden Boy สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยผลงานคะแนนโหวตที่สูงลิ่วถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนพร้อมทิ้งห่างอันดับสองอย่างจูดเบลลิงแฮมที่ต้องยกธงขาวพร้อมกับการสร้างสถิติจากคู่แข่งทิ้งห่างมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ในการจัดรางวัล Golden Boy และนี่แหละครับเรื่องราวของ Pedri ได้กลายตัวความหวังกว่าอายุของทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาผู้เป็นเหมือนแม่ทัพในสนามเพื่อคอยบัญชาเกมรุกรับของทีมให้มีความสมดุลหลากหลายแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เคยทิ้งลายในความเป็นฟุตบอลติกิตาก้าในแบบฉบับดั้งเดิมของสโมสรที่เสมือนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของตนในการเติบโตขึ้นเป็นยอดแข้งชั้นนำของโลกลูกหนังได้ถึงเพียงนี้และเรื่องราวในครั้งหน้าเราจะติดตามใครมาการนั้นก็สามารถไปคอมเมนต์บอกเราก็ได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage ล้ำหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ